สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนแลงๆจ้า มื้อนี้ยายเอกับลูกสาวหลากับพากันออกมานาอีกแล้วจ้ามื้อนี้ ยายเอมาอันมานาครั้งสุดท้ายนะพี่น้อง ตอนที่ก่อนพ่อใหญ่สิกลับออสเตรเลียเนาะจ้ะ กะสองอาทิตย์พี่น้องที่ยายเอบ่ได้ออกมานา <laughs> พาลูกสาวหลาออกมาชมนา <laughs> ดาวมหาลัย <laughs> ดาวมหาลัย อันนี้ยายเองยางลงมาอันสุดๆพี่จ้ะ โอ้มันบ่ค่อยนิ่งปานใดเด้อพี่น้อง มันเป็นอันงานนาเนาะพื้นมันบ่เรียบ อัน นี่จ้ะมันเป็นแดน ติดกันกับเขาเจ้าทางหลังพี่น้อง ยายเอกับอีหลายางลงมา จากข้างหลังเนาะจ้ะพี่น้องนี่ติดกันกับหน้าแดนเขาเจ้า อันนั้นก็สิเป็นบ้านสวนของอันคนรู้จักจากของพี่ เราเฮ็ดสวนผสม พูนจ้ะพุ่นอันพุ่นสิเป็นนาข้างหน้าจ้ะพี่น้องพุ่นหมอง รถยายเอจอดอยู่พุ่น ยายเอก็อีหลาก็ย่างลงมา ย่างลงมาอันสุดๆย่างลงมาเบิ่งอันสาหน่อยจ้ะ ลงมาเบิ่งว่าสาหน่อยอันน้ำบกไปพี่น้อง อีหลาอย่าลงไปอันนั้นคักเลยเด้อลูกมันสิมื่น บอกลูกสาวว่าอย่าลงไปอันนั้นคัก มันสิมื่นตุยลุยลงไปหันบ่รู้ว่ามันเลิกมันตื้นส่ำใดแหมพี่น้องเพราะว่า ยายเอกะ บ่รู้เนาะว่ามันสิเลิกสิตื้นส่ำใด เลยบอกอีหลาอย่าไปใกล้ย่านมันมื่นลงยายเอกก็ว่ายน้ำบ่เป็นเด้จะลูกตกน้ำซอยบ่ได้เด้พี่น้อง อีหลาก็ว่ายน้ำบ่เป็นคือกัน มีแต่ลูกสาวใหญ่ยายเอว่ายน้ำเป็น อุ้ยเบิ่งปลา ปลาเป็นตาหลายอยู่เด้เนาะหนูเนาะ แสดงว่าเลิกเติบเด้นี่เพราะว่า หนูจำได้บ่ตอนที่ช่วงช่วงเฮ็ดนาแหมที่เฮามาปลูกกอไผ่ตรงนั้นแหม น้ำมันปิ่มขึ้นไปฮอดพุ่นบัดนี้ แสดงว่าโอ้ยเลิกคักอยู่เด้นี่สิบ่สามเมตรได้อยู่ติ ทางพุ่น อันนี้ก็สิบ่ประมาณเมตร เลิกจากน้ำนี่ก็สิบ่เลิกอยู่ติว่างเมตรกว่าๆพุ่นมึงปลาหลายคักจ้ะพี่น้อง ปลาหลายหลายพุ่น สาสาหน่อย อืม ดอกบัว ดอกบัวกะอันหลายอยู่แต่ว่าบ่บ่มีปัญญาใดมันดอกพี่น้องมันเป็นตะเลิกโพดยายเอก็ว่ายน้ำบ่เป็นนำ ว่ายน้ำบ่เป็นก็บ่กล้าเสี่ยงดอกพี่น้องเฮาบ่รู้ว่าสามันเลิกมันตื้นส่ำใดเนาะ เกิดหาเทียมันเลิก จมน้ำลงไปหันตายอันแซ่นแล้ว ยายเอมาสำรวจเบิ่งซื่อๆดอกพี่น้องว่าน้ำมันบกไปส่ำใดมาส่ำใดแล้ว ป๊าด พุ่นพุ่นพุ่น เดี๋ยวไปทางพุ่นพี่น้อง เห็นดอกจาน ดอกจานบานแดงเต็มทง ดอกบาน ดอกจานบานเต็มทง คันดอกจานบานนี่แสดงว่ามันเข้าหน้าแล้งแล้วเด้เนาะพี่น้องเนาะ พู้นดอกจาน แต่พู้นพู้นดอกจาน อืม อืม แม่นกอไผ่ที่เฮาอันปลูกไว้ตอนอัน ตอนลงนาน่ะลูกนี่ มันติดอยู่แต่มันอัน มันบ่ใหญ่ไปหน้ามาหลัง อันนี้ต้นสะแบงดอกพี่น้อง ต้นสะแบง เป็นดอกสะแบง อันตรงส่วนนี่ มุม มุมตรงนี้มันสิ มันสิติดไปในส่วนดินอันที่ของนา นาทงนั่นพี่น้อง บ่แม่นของหมู่ยายเอ๋ บัดนี้ยายเอ๋กับพ่อใหญ่ก็เลยมีโครงการว่า หมู่ยายเอ๋นี่สิซื้อดินมาถมจ้ะพี่น้อง สิมาถมมุมนั่นล่ะ ที่มันเป็นอันเสี้ยวไปหาเจ้าของนาเก่าเพิ่นน่ะ ยายเอ๋กับพ่อใหญ่ประมาณไว้ว่าน่าจะประมาณจักสิบรถหรือสิบห้ารถน่ะ ดินน่ะพี่น้อง น่าจะเต็มอยู่ดอกหม่องนี้ ว่าเว้ากันอยู่นี่ เดี๋ยวอันพิจารณาเบิ่งก่อนพี่น้องว่าสิเฮ็ดไปจั่งใดมาจั่งใด เบิ่งสาแล้วก็สิย่างกลับจ้ะ ออกมาเบิ่งไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง บ่ได้ออกมาเบิ่งโดนแล้ว สองอาทิตย์แล้ว อีหล่าปิดเทอมแล้วบัดนี้ ยายเอ๋สิมีเวลาออกมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่อันนาหลายกว่าเก่าอยู่ ทั้งยายเอ๋คิดว่าให้ฝนลงจักรอบสองรอบก่อนพี่น้อง ให้ดินมัน ให้ให้ฮู้ว่าดินมันสิยุบไปจั่งใดแหม ยายเอ๋จั่งสิมา อัน มาเกลี่ยมาหยังให้มัน ให้มันมาปรับจั่งซี้นะพี่น้อง ยายเอ๋ก็สิใช้บักจอบนี่ล่ะ เอามือเฮ็ดนี่ล่ะ อันนี้ฮอยรถเขาเจ้าเกตไว้แล้วเนาะ บัดนี้ต้องรอให้ดินมัน ให้ฝนมันลงก่อนพี่น้อง ให้ดินมันยุบก่อน โอ้ย โอ้ย ถนนสี่เลนก็บ่ไกลพี่น้อง เดี๋ยวเห็นรถแล่นวุ่นๆ ถนนเส้นอันนี้คนก็เที่ยวหลายอยู่เด้อพี่น้อง ย่างสำรวจแล้วบัดนี้ยายเอ๋ก็สิเข้าบ้านแล้วจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง คลิปนี้พามาเบิ่งนาซื่อๆจ้ะ ยายเอ๋ก็สิกลับไปตลาดในหมู่บ้านต่อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า